สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษครับ EP ที่525นะครับ525นะครับ มีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ525นะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมเราช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะหมายเลขหนึ่งนะครับ สภาพยังสวยนะท่านครับด้านข้างมีรอยเนื้อหลุดมี มวลสารนะครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับนี่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับ คมนะครับลึกชัดเจนนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ฐานมีเส้นแซมนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับองค์นี้มี การแตกลายงาครับ หน้ามีรอยแตกลายงาครับนี่ครับ มันก็คมลึกนะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อท้วมนะครับ เหรียญหลวงพ่อท้วมนะครับวัดเขาโบสถ์นะครับ ประจวบนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ต่อไปหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ รุ่นสร้างศาลานะครับ เหรียญหลวงปู่สวงนะครับรุ่นสร้างศาลาเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระคงนะครับ พระคงเนื้อดำนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลข8ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ หล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนหมายเลข9นะครับเป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งครับ2491ครับ เหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับ11นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับองค์นี้ออกสีดำๆนะครับ หน้าตาติดคมชัดนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ12นะครับเป็นพระปิดตาเก่าเนื้อทองผสมนะครับ มีรอยตะไบหยาบนะครับ ตาเก่าเนื้อทองผสมนะครับ โลหะเก่านะครับ หมายเลข13เป็นพระซุ้มกอนะครับ ด้านบนเป็นคล้ายๆปกโพนะครับเนี่ย เป็นพระซุ้มกอนะครับ มีเล่ดอกมะขามนะครับ หมายเลข14นะเป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับ ลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับหมายเลข14นะครับ15ครับ เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ หลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนะครับหมายเลข15ครับ16นะครับเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะครับ หล่อโบราณพ่อท่านคล้ายนะครับพิมพ์ เป็นพิมพ์หล่อโบราณนะครับแล้วก็มีรอยแต่งตะไบนะครับ 17นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ ปี08นะครับเป็นปั๊มนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงนะปี08นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดวดนะครับเหรียญเก่านะครับพศลึกนะครับหลวงพ่อดวดนะครับ2499นะครับ เลข19นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแกลนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับปี2016นะครับ พ่อแกลหลวงพ่อน้อยวัดส้มเสี้ยวนะครับเนี่ย ปี16นะครับ20เป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ พญาเนื้อดินหมายเลข20ครับ21นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับหลังตะแกรงนะครับ หมายเลข22นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อสวงนะครับเป็นลีลาหล่อโบราณครับ ในข้างมีตะไบนะครับ พ่อสวงวัดชีปะขาวสิงห์บุรีนะครับ หมายเลข23ครับเป็นหลวงพ่อเงินครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินสภาพใช้นะครับ สภาพใช้ศึกนะครับคมลึกนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ24นะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนื้อทองผสมนะครับมีตะไบนะครับ ตะไบที่หูนะครับเนี่ย แต่งตะไบนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ